สวัสดีครับนะฮะอยู่กับผมสมหมาย ชาแนล์ครับผมคนเก่าคนเดิม วันนี้อยู่ด้วยกันที่บ้านตะโคงครับผมนะกับทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์ นี่ครับบรรยากาศนะช่วง5 โมงกว่าๆครับผม กับงานเทศน์มหาชาตินะ วันนี้แฟนบ้านตะโคงครับผมเยอะครับผม วันนี้คอหนังนะมาให้กำลังใจกันเยอะแยะครับผม นี่ฮะ กับทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์ วันนี้ตั้งจอ 12 เมตรนะครับนาลองเสียงเป็นที่เรียบร้อยแต่หยุด นะเพื่อเช็คไฟครับผมนะเช็คระบบไฟ บีมด้านหน้านะมีปัญหานะต้องเช็คก่อน
อันนั้นจะมีนางเรียก
ตอนนี้แก้ได้แล้วครับผมโดยอาจารย์เซมนะ
มีนางเรียกบ้านโกนหาย
อาจารย์เซมวันนี้เอฟมาครับผมนะรถเหไม่รับนะ อาจารย์เซม <laughs> อาจารย์เซม นี่ครับผม ระบบเสียงครับผมทาบนะเมกานะ วันนี้ mix เสียง โดยอาจารย์เซมลั่นแน่นอน เจ้าอาวาสบอกว่าเบาหน่อย <laughs>
นอกมือ
อาจารย์เซมเล่งจะหนับนะฮะนี่ชายาเซมบุรีรัมย์ครับผม นะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนวันนี้
ติวตุกเบิก
ใครต้องการภาพยนตร์ครับผมหนังกลางแปลงไปสมโภชนะฮะในงาน ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะของนิวอรัญภาพยนตร์ นะเรามีงานก็วันที่ 7 วันที่ 8 นะวันที่ 6 เดือนหน้าครับผมเดือนมีนา นะเจอกันที่บ้านสยาบ้านโนนสมบูรณ์นะ เจอกันแน่นอน กับชุดนี้ครับผมนะ ชุดนี้ เสียงกลาง 7 ตู้กับเบส 12 ใบนะข้างละ 12 ใบ จอ 12 เมตร ภาพยนตร์ก็ตามใจเจ้าภาพครับผมถ้าอยากได้หนังใหม่ก็ นะต้องลงทุนนิดนึงครับผมนะอย่างเช่นหนังสัปเหร่อ ค่าเช่าก็เรื่องละ 11,000 นะต่อหน่วย ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับผม นะระบบเสียงนะสุดยอดแน่นอน หากราคา หมื่นต้นๆนะจะใช้ขุมพลังเบส มากกว่านี้นะอีกเท่าตัวครับผมนะ แล้วเสียงกลางก็เพิ่มอีกฮะระบบเสียงก็เพิ่มนะ หมื่นต้นๆนะถ้าราคาหลักพันนะ เริ่มต้นที่ 8,000 นะ เริ่มต้น 8,000 จะได้ชุดนี้นะครับผมนะชุดนี้ 8,000 บาท ตามระยะทางนะครับผม ถ้า เกิน 50 กิโลหรือ 40 กิโลนี่ก็ นะต้องเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับผมค่าน้ำมันนะ ถ้าเขตบริเวณอำเภอเมืองก็จะราคาประมาณนี้ครับผม กับชุดนี้นะ ราคา 8,000 ขึ้นครับผมนะสตาร์ทที่ 8,000 ระบบไฟฟ้านะครับผมใช้ไฟฟ้า แต่ระบบเสียงรับรองนะฮะว่าจัดจ้านแน่นอนกับหน่วยนี้ นิวอรัญภาพยนตร์จอ 12 เมตร นำทีมงานโดยนะ เสียเลิศนะเสียใหญ่ใจสปอร์ต นะท่านใดที่ชอบความสนุกสนานนะก่อนชมภาพยนตร์ก็ หน่วยนี้ถือว่าตอบโจทย์อีกหน่วยหนึ่งครับผมมีดีเจไว้บริการ นะว่าจะขอเพลงอะไรก็จัดให้ได้ทำขอครับ นะว่ามีดีเจหนุ่มครับผมนะ ประจำหน่วยนี้นะไม่ไปหน่วยอื่นนะผมนะดีเจต้องการันตีนะฮะอยู่หน่วยเดียว วันนี้จอ 12 เมตรไฟแสงสีเต็มรูปแบบ นะทีมงานมาตรฐาน วันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์นะตั้งโครงตั้ง อุปกรณ์เสร็จเปิดเพลงใช้เวลา 2 ชั่วโมงครับผม กับลานคอนกรีตนะฮะ ท่านเจ้าภาพจะจ้างสักบ่ายโมงเราก็ไปทันนะครับผม นะวันนั้นออกรถมา 4 โมงเย็นยังทันนะผม นะได้สตาร์ทเปิดเพลงที่ 5 โมงครึ่ง ออกรถมา 4 โมงเย็นนะครับผมถือว่า เป็นทีมงานที่มีความมาตรฐานอีกหน่วยหนึ่งครับผมนะของบุรีรัมย์ ฝากไว้แล้วกันนะเจ้าภาพ ท่านใดสนใจนะงานด่วนไปได้แน่นอน นะเจ้าภาพได้ชมภาพยนตร์กันแน่นอนครับผม ทีมงานนิวอรัญไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผม วันนี้บ้านตะโคงก็นะได้ร่วมสนุกกับดีเจหนุ่มแน่นอน นะเวลาฉายก็ประมาณ 3 ทุ่มนะ ท่านผู้ใหญ่บอกว่าฉาย 3 ทุ่ม ว่าปกติทุกวันนี้ก็หนังส่วนใหญ่จะฉาย 3 ทุ่มขึ้นนะ เนื่องจากต้องการเปิดเพลงก่อนนะเพื่อเอาใจแฟนๆ ไม่เหมือนสมัยยุคก่อนครับผมยุคก่อนฉายตั้งแต่ 2 ทุ่มนะเพื่อว่า ส่วนมากจะมาชมหนัง แต่ทุกวันนี้จะ ส่วนมากจะชื่นชอบในผลงานเพลงนะ สนใจในระบบเสียงที่เร้าใจครับผม หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่เครื่องเสียงเร้าใจอีกหน่วยหนึ่งครับผมนะลองสัมผัสแล้วจะติดใจ กับราคาหลักพันครับผม 8,000 ขึ้นนะ สตาร์ทที่ 8,000 รับรองจ้างไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับผมอุปกรณ์ที่ให้ นี่ครับผม เดือนนี้มาเป็นรอบที่2นะครับสำหรับบ้านตะโคงนะ แฟนๆก็ยังต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม นะช่วงค่ำคืนก็ น่าจะเต็มลานนะผม คนชมหนังน่าจะเต็มลานวันนี้ ก็เราก็เก็บภาพบรรยากาศช่วงเย็นครับผมมาฝากแฟนๆ คอหนังพันธุ์แท้นะ อยากได้ภาพยนตร์ก็อย่าลืมนิวอรัญภาพยนตร์ครับผมเบอร์โทรก็087นะ250 3731นี่ครับตามนี้เลย นะโทรมาคุยกันก่อน หรือว่า ทักมาทาง Facebook ครับผม นะสมหมายชาแนล นะราคาก็คุยกันหลังไมค์ครับผมนะมีงบเท่าไหร่คุยกันก่อน สำหรับทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์นะเบอร์โทรตามนี้นะครับ 087 250 3731 นะ ความสนุกความมันนะฮะความเร้าใจ เรามีให้ท่านเจ้าภาพแน่นอนนะทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์ นี่ฮะ